เอาอะไรพวกนี้
พี่ออย
เอาอะไรไอ้จินจัง เอ้ยติดอีกแล้วติดอีกแล้ว เดี๋ยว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  หลุมนั้นเราก็ขุดแมคโครขุด
จมเลยพลึบเลย
ตรงนี้แมคโครเสียหนึ่ง
ดึงถอย
มาขุดดูไอ้ ไม่ไม่มามาเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ขุดลึกนะเนี่ยขุดลึกนะ มาดันผ่านดันถอยมานี่ดันไปนู่นเลย ดันไปหน้าเลย ไม่ใช่เนี่ยขุดตรงนี้
ผมไม่รู้นะว่าพี่เขาขุดให้มาดันลงเลยพลึบเลย ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาร์คมาร์คไอ้มาทางนี้มาทางนี้เฉียงเฉียงหน่อย มาทางนี้ เฮ้ย เฉียงดันผ่าน ไอ้จ้างบิดล้อไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกียร์อะไรใส่เกียร์อะไร เอา เอา พอ ตัวนี้ไม่ต้องมานะเพราะว่ารอยแมคโครขุด ขุดหลุมลึกเลยตัวนี้ ตอนนี้ก็ กู้ภัยเรียบร้อยแล้วครับ ใช้ต่อได้ครับผม วันนี้ชินจังขับครับ ขับวันแรกก็ ทำรถไถจมเลยชินจัง ตอนนี้ยันมาก็ ลุยลมครับผม เฮ้ยใส่เกียร์สูงนะมาร์ค เอาเกียร์สองต่อสามนี่ไปใส่เกียร์สามต่อหนึ่งดิ เอ็งเหยียบแต่คลัตช์เลียแต่คลัตช์ได้คลัตช์หมดหรอก ต้องใส่ ลองใส่สามต่อหนึ่งดิ สองต่อสาม เออ อย่าไปเลียคลัตช์มาก เลียคลัตช์มากมันเอ เออ ใส่สามต่อหนึ่งนะมันไปไม่ได้ครับ พอมันไปไม่ได้คนขับก็เลียแต่คลัตช์นี่คลัตช์ คลัตช์หมด เฮ้ยปิดไฟด้วย เอ็งไม่ต้องไปเอาผานลงมากเด้อนะลงผานมากเนี่ยมัน ใช้ไม่ได้
เลี้ยวเลี้ยวไม่ไปอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม วันนี้มาดูลูกน้องทำงานครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ